สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับ โอ้วันนี้มีข่าวเยอะแยะมากมายมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับ โดยเฉพาะข่าวของนิโคลัสแจ็กสันที่มีเกิดขึ้นมาในรอบดึกที่ผ่านมานะครับ มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเขากันหน่อยนะครับ รวมไปถึงผลของการแข่งขันฟุตบอล แล้วก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับก็มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอล 90 นาที ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับฟองน้ำทริงครับทริง Smart Cleaning Made Simple นะครับก็ฟองน้ำที่ทำความสะอาดได้เรียกว่าสารพัดประโยชน์เลยนะครับ ส่วนผู้ชายอย่างเราเนี่ยเตะฟุตบอลแน่นอนครับ ก็เน้นทำความสะอาดไปที่รองเท้าสตั๊ดนะครับ ก็ขัดง่ายๆครับด้วยน้ำเปล่าครับไม่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้สบู่เลย ใครที่ เตะฟุตบอล ก็แนะนำครับให้เอาทริงเนี่ยติดไว้ในรถเลยนะครับก็ชุบน้ำแล้วเช็ดได้เลยนะใครสนใจก็เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะฮะมีจำหน่ายที่ Shopee นะครับอ่ะไปว่าถึงผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับแวะกันนิดนึงเมื่อวานเนี่ยมีเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับนัดสุดท้ายในบ้านของเอเวอร์ตันแล้วนะฮะก็ในซีซั่นหน้าเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้จะไปเล่นกันที่รังเหย้าใหม่ของเอเวอร์ตันก็ปรากฏว่าเสมอกันสุดมันครับ 2-2 นะครับก็เอเวอร์ตันนำก่อนจากเบโต้นาที 11ลิเวอร์พูลมาได้ 2 ประตูจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก่อนที่จะมีดราม่าท้ายเกมครับทาคอฟสกี้มาตีเสมอ 90+8 แล้วก็มีจังหวะเคอร์ติสโจนเนี่ยเกือบไปสาวกับอรุไลดูกูเร่ด้วยนะครับโอ้โหวิ่งกันตีกันวุ่นเลยนะสุดท้ายก็จบที่เสมอกันไป2-2 ก็หลังเกมนี้เนี่ยทั้งเคอร์ติสโจนแล้วก็อับดุลไลดูกูเร่โดนใบแดงนะครับขณะที่อาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็โดนด้วยจากเหตุการณ์ความวุ่นวายตรงนี้นะครับส่วนผลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีคลับบรูชครับชนะอตาลันตา 2-1 โมนาโกแพ้เบนฟิก้า 0-1 ครับเฟยนอร์ดครับชนะมิลาน 1-0 ก็ผมบรรยายเกมนี้อยู่นะฮะโอ้เจ้าฟิลิกนี่เงียบกริบเลยนะครับแล้วก็กลาสโกเซลติกแพ้กับบาเยิร์นไป1-2นะครับ ส่วนข่าวของเชลซีนะครับก็ มีอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหแน่นอนฮะข่าวที่เป็นประเด็นมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของนิโคลัสแจ็กสันซึ่งแมตต์ลอนอัปเดตในช่วงเวลาประมาณตี 3บ้านเรานะฮะแมตต์ลอบอกว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะต้องพักแข้งจนถึงช่วงเบรกทีมชาตินะครับเขาว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงเมษายนหลังจากเข้ารับการสแกนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาขณะที่เชลซีมั่นใจว่าทีมจะรับมือกับการขาดหายไปของแจ็กสันแล้วก็มาร์กิลได้ ซึ่งมีรายงานล่าสุดเรื่องของมาร์กิลเนี่ยเป็นรายงานจากทาง Daily Mail นะครับเขาบอกว่ามาร์กิลเนี่ยอาจจะต้องพักแข้งอย่างน้อยจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เท่ากับเชลซีจะไม่มีทั้งมาร์กิลแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันขณะเดียวกันครับแมตต์ลอก็บอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและโคพาเมอร์เนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถทำประตูได้มากมายซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เชลซีและเอนโซมาเรสกามั่นใจว่าทีมจะรับมือกับการขาดหายไปของนิโคลัสแจ็กสันได้ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับจากนิซาคินเซล่าบอกว่าเดวิดวอชิงตันหรือว่าเจ้าหนูเอ็มบูก้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกในแนวรุกของเชลซีหลังจากที่เชลซีเนี่ยเกิดปัญหาวิกฤตกองหน้ามีอาการบาดเจ็บนะครับอย่าลืมว่าเดวิดวอชิงตันเนี่ยก็ยังอยู่กับเชลซีนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวจะถูกปล่อยยืมและสุดท้ายก็ยังอยู่ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูฮะทั้งมาร์กิลทั้งแจ็คสันเจ็บเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจก็มีเบนจาคอบรายงานว่าเชลซีเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวเลียมดีแลบครับโดยนักเตะให้ความสนใจกับโปรเจกต์ของสโมสรและมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นกองหน้าหมายเลข 9 คนใหม่ของทีมนะครับจริงๆเรื่องนี้ผมพูดในไลฟ์มาโดยตลอดนะฮะผมว่าตัวนี้แหละตรงสเปคของบอร์ดบริหารมากที่สุดแล้วนะครับขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจากเมโทรครับก็ตีไว้เป็นลือก็ได้นะครับเขาบอกว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเกกอร์โคเบิลครับหลังจากสื่ออย่างบิลครับรายงานว่าเขาเป็นหนึ่งใน 3 นักเตะที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์หากพลาดการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ50ล้านยูโรหรือประมาณ42ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้มีรายงานจากเยอรมนีครับว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจในตัวโคเบิลหลังจากโรเบิร์ตซานเชสทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ขณะที่ทอล์กสปอร์ตนะครับพวกนี้ก็ตีไว้เป็นลือได้เหมือนกันบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจในตัวคอนราดฮาร์เดอร์ครับกองหน้าดาวรุ่งของลิสบอนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวสำรองของวิกตอร์เกียวเคเรสนะครับ ขณะที่ TBR ฟุตบอลครับนี่ก็ลือเช่นกันนะบอกว่าเชลซีอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมได้ความสนใจในตัวดีนฮุยเซ่นครับซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่55ล้านปอนด์นะครับตัวเลข55ล้านปอนด์เนี่ยไม่เหลืออันนี้เป็นข่าวที่หลายสื่อรายงานแต่เรื่องเชลซีสนใจเนี่ยอันนี้ก็ ยังฟังหูไว้หูแล้วกันนะฮะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอ70ล้านยูโรครับในการคว้าตัวปาโบบริออสจากทางแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมอันนี้เป็นสื่อจากสเปนนะครับก็ตีไว้ลือเช่นกัน นอกจากนี้ครับก็สื่อในบราซิลรายงานบอกว่าที่บราซิลเนี่ยหลายคนเชื่อว่าเอสตาวิลเลียนเนี่ยอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่กว่าเอนดริกของมาดริดนะครับซึ่งการย้ายจากพาไมรัสไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ในสเปนเมื่อปี 2024 ด้วยค่าตัวเนี่ยแพงกว่าเกือบ 2 เท่าคือเอนดริกในค่าตัวแพงกว่านะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็เลียมทูมี่ครับออกมาเปิดเผยบอกว่าตัวเลขสถิติเนี่ยไม่ได้บ่งชี้เลยว่าฟอร์มของพาลเมอร์ drop ลงนะครับเขาบอกว่าพาลเมอร์ยังคงทำประตูได้ในอัตราเกือบเท่าฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เขาแจ้งเกิดด้วยค่าเรียกว่า expected goal ที่ไม่รวมจุดโทษเนี่ยต่อ 90 นาทีเนี่ยยังคงเสถียรครับอยู่ที่ประมาณ 0.4 เหมือนเดิมนะครับหลายคนอาจจะมองว่ามัน drop ลงไปไม่ค่อยยิงแต่สถิติบอกแล้วนะครับว่าโคพาเมอร์ไม่ได้ฟอร์มตกนะครับ นอกจากนี้เขายังบอกว่าพาลเมอร์เนี่ยยังคงสร้างสรรค์เกมได้ดีครับแต่ตัวนักเตะเนี่ยกำลังเจองานที่ยากขึ้นไม่ใช่เพราะว่าเขาสร้างสรรค์โอกาสได้น้อยลงครับตรงกันข้ามฤดูกาลนี้เขาสร้างสรรค์โอกาสได้66ครั้งมากกว่านักเตะคนอื่นใน Premier League ทั้งหมดปัญหาคือเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นประตูได้นะอันนี้ทิ้งท้ายได้อย่างเฉียบคมนะฮะ ก็ เขาบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยถูกทำฟาวล์อยู่ที่ 2.1 ครั้งต่อ 90 นาทีในฤดูกาลนี้ครับซึ่งมากกว่าในฤดูกาลก่อนที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 0.9 ครั้งต่อนาทีต่อ 90 นาทีนะครับก็แสดงว่าปีนี้โดนเล่นงานเยอะมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าผมสามารถยืนยันกับคุณได้เลยว่าเชลซีเนี่ยยังคงมีความสุขมากๆกับการที่จะเซ็นสัญญากับจาดอนซานโชไม่ได้มีข้อกังขาอะไรครับเกี่ยวกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดซานโชจะเป็นนักเตะเชลซีอย่างถาวรหลังจบฤดูกาลนี้ครับไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยนั่นเป็นเรื่องที่สามารถการันตีได้เลย ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเจสันคันดี้นะครับบอกว่านี่คือทีมเชลซีที่ต้องพึ่งพาผู้เล่นในการสร้างสรรค์เกมและเล่นในแนวกว้างแต่ผมไม่เห็นว่าซานโชจะลากเลื้อยผ่านคู่แข่งเลยนะครับเขามักจะตัดเข้าในและมองหาทางจ่ายบอลง่ายๆตอนนี้ทีมกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกเล็กน้อยครับและเขาเองก็ เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้ผมยังรอให้ซานโชโชว์ฟอร์มคงเส้นคงวาในทุกสัปดาห์ครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรจะได้เห็นจากเขาและเขาก็ควรจะต้องทำให้ได้ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเซซาเร่ คาซาเดครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่านี่ไม่ใช่ปีแรกที่ผมอยากจะย้ายกลับอิตาลีครับโตริโน่ให้ความสนใจผมมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยผมจึงผลักดันที่จะย้ายมาที่นี่เมื่อผมรู้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมจึงไม่ลังเลเลยครับแล้วก็มีความสุขมากนั่นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการกลับมาที่อิตาลีครับซึ่งผมพยายามมาสักระยะหนึ่งแล้วเพื่อกลับมานะครับแต่หลายอย่างก็ไม่เป็นไปตามต้องการผมอยากกลับมาที่อิตาลีจริงๆและในตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่แล้ว ขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของเจมี่คาราเกอร์พูดถึงเชลซีครับเขาบอกว่าต้องบอกเลยครับผมรู้สึกผิดหวังมากๆกับพวกเขานะครับผมไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ในช่วงเวลาไหนเลยเพราะผู้รักษาประตูและกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในระดับควรที่ควรจะเป็นนะครับรวมถึงกองหลังด้วยแต่ในช่วงนี้เนี่ยที่พวกเขาฟอร์มตกลงไปเนี่ยได้สร้างความกังวลอย่างแท้จริงให้กับเหล่าผู้บริหารของสโมสร หากพวกเขาไม่ได้ไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าเนี่ยการอยู่ในตำแหน่งเดิมมาก่อนแล้วกว่า2ปีและใช้จ่ายไปมากขนาดนั้น มันจะเป็นหายนะอย่างแท้จริง คาราเกอร์ก็บอกว่าเชลซีได้ตกรอบคาราบาวครับตั้งแต่รอบแรกๆและในตอนนี้พวกเขายังตกรอบ FA คัพอีกนะครับ คุณต้องอย่าลืมว่าเชลซีเป็นสโมสรที่คว้าแชมป์มามากมายในช่วง 20 ปีหลังพวกเขาไม่เคยมีแชมป์ติดไม้ติดมือมานาน 2-3 ปีและในตอนนี้แฟนบอลกำลังไม่คุ้นชินกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเมื่อวานมีข่าวใหญ่นอกจากแจ็คสันจะเจ็บแล้วเนี่ยอันนี้หนักกว่าครับก็คือไคฮาวเวสเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากอาการกล้ามเนื้อแฮมสตริงฉีกขาดนะครับแล้วก็คาดว่าฤดูกาลนี้ของไคฮาวเวสได้จบสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่หลังจากมีรายงานว่าฮาวเวสเจ็บเนี่ยจนปิดฤดูกาลเนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีทั้งซาก้าเคซุสฮาวเวตมาติเนลลี่ที่เจ็บเพราะฉะนั้นแนวรุกของอาร์เซนอลจะเหลือแค่ทอสซา อีธานเอ็นวาเนรี่แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลนี่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะแล้วแฟนอาร์เซนอลน่าจะเซ็งครับตรงที่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามกราไม่เสริมพอไม่เสริมปุ๊บกลายเป็นว่าผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะฮะถือว่าซวยมากนะฮะสำหรับทางอาร์เซนอลนะครับ ที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะก็ มีการขยายความเพิ่มเติมครับจาก Daily Mail เขาบอกว่าการสแกนในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแสดงให้เห็นอาการบาดเจ็บของนิโคลัสแจ็คสันที่แย่กว่าที่คิดนะครับและตอนนี้เขาต้องพักเป็นเวลาประมาณ1เดือนโดยออกจากเชลซีโดยที่เชลซีเนี่ยจะไม่มีกองหน้า ตัวเก่งรายนี้นะครับก็ถือว่า โชคร้ายไปนะสำหรับนิโคลัสแจ็คสันเดี๋ยวรอดูครับโอกาสของเอ็นกุนคูมาแล้วนะฮะแล้วก็ดาวิดวอชิงตันจะ อยู่ในทีมหรือเปล่านะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกองหน้ามีปัญหาที่ไรวอชิงตันไม่เคยได้อยู่ตรงนั้นนะฮะที่เหลือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็แทบจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับมีอัปเดตเรื่องของผู้เล่นดอร์ทมุนด์ที่นอกจากเกกอร์โคเบลที่อาจจะโดนปล่อยเนี่ยคาริมอเดเยมี่แล้วก็เจมี่ไบโนกิเทนอาจจะโดนปล่อยเช่นกันนะครับอ่ะนี่น่าจะครบถ้วนครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็เพื่อนๆคิดว่าการที่แจ็คสันเจ็บเนี่ยจะเสียหายกับเชลซีมากน้อยขนาดไหนเอ็นกุนคูจะแทนได้หรือเปล่าถ้าแทนจะเล่นแผนไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ